ไม่มีแกงครับ
ไม่ต้องเสือกครับก็ทำอะไรก็ทำเลยครับ
เพื่อนๆเสียเวลาเขาหรือเปล่า
ไม่ต้อง
สภานะครับให้ให้เกียรติสภาด้วยได้ไหมครับ ให้เกียรติสภาด้วยนะครับพูดจาอะไรอ่ะ
เฮีย ล้านหนึ่ง
ตำรวจมาด้วย
ไอสัตว์
จดชื่อไปจดชื่อไปแล้วค่อยไปแจ้งเขาทีหลัง
เย็ดแม่
ไอ้มึงโทรหา
ฝรั่งก็คงบอกเลขใคร บอกเลขใครก็โดนยัด
โดนยัดอะไรอ่ะ
ระหว่าง
บอกว่าเพนอยู่ดีก็อยู่ในตัว
ไม่ไม่มีอะไรไม่ไม่มีอะไรครับ
อยู่แก๊งไหนนี่ประชาชนหรือไง
ไม่มีแกงครับ
ไม่ต้องเสือกครับก็ทำอะไรก็ทำเลยครับ
เพื่อนๆเสียเวลาเขาหรือเปล่า
ไม่ต้อง
สภานะครับให้ให้เกียรติสภาด้วยได้ไหมครับ ให้เกียรติสภาด้วยนะครับพูดจาอะไรอ่ะ
อยู่สภา
โหลดเลย
ให้แม่งนอนตรงนี้ไหมอ่ะสัก
อ๋อ
ครึ่งชั่วโมง
ใช่ไหมที่มาขาย
เออ
สโนคอยเมื่อกี้ป่ะนี่
เมื่อตอนเย็นไงพี่
ใช่ใช่ที่ขายพี่พี่ศิลา
ไม่ต้องเสือกใช่ไหม
อ่า
โอเค
ให้แม่งนอนอยู่เนี่ยสัก สองชั่วโมง เดี๋ยว
เรียกตำรวจมาคนนึง
ชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวชั่วโมงหนึ่ง
มันไม่สำเนียกตัวเองเปล่าวะ กูนึกกูว่าแยกไม่ออกนะว่าระหว่างพื้นที่เรายืนอยู่กับหน้าอะไรด้านกัน
ถ้าพูดกับสภาอย่างนี้ไม่แปลกที่มันมายืนด่ากู
อืมก็จริง สงสัยที่บ้านมีกะลามั้งไม่ได้ตักน้ำช่วยโง่ดูหน้าตัวเอง
หูย
แกงใครเหรอคะ
โอ้ยไอเดียมันด่ากันเดือดจังวะ
อ๋อ
ไม่ไม่มึงได้ตำรวจยังอ่ะ
เรียกตำรวจเรียกตำรวจ
ประกาศประกาศนี้ไปแล้ว
ทันเดอร์
ไอ้บิน
ใช้ทวิตเอานะเอาหลังประกาศตำรวจ
เพื่อเล่นมึงเนาะสัตว์ไม่ต้องเสือกอะไรของมึงอ่ะ
ว่าไอ้คนนี้มันเป็นคนตีนพี่เปิดแลนด์ไอ้พี่
อยู่กับกูตรงนี้
ตอนแรกมาตอนแรกมาขอขายกินไอ้สโนคอยก็ ก็ดูไอ้นี่นะ ก็ดูไม่นี่นี่
อืม
แล้วเราช่วยไปทำไมวะคนแบบนี้
ใช่ไง
รู้หน้าไม่รู้ใจครับจานเจอ
อ๋อโอเค
แล้วพอเพจเจอมันเขาก็เลยไล่แทง
เออ
แล้วผมไปปล้นเจอเพจเนี่ย
เยอะปะกี่ขวดอะ
แปดขวดอ่ะ มีขวดด้วย ขวดหายซะดีมั้ง
เย็น
เอาพี่
เด็กเพิ่งเกิดนะหายใจเย็น
ไอ้หลอดเหรอ ไอ้หลอด
ชุบคอมาใส่บินก่อน
ร้านหนึ่ง
ใครวะ
หรือว่าใส่เป็นศพเลยเหรอ
มันปั๊มเพนใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่ปั๊มเพน
ปั๊มครับปั๊ม
โอเคร้านหนึ่ง
ตำรวจเมสันน่าจะเห็น หัวเขียว
ปั๊มเพนมันในตัวมันก็มีเพนนะ
อ๋อสามหนึ่งป่ะเนี่ยใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ มาก
เมสันน่าจะเห็นนะตำรวจ
แบบไม่บอกให้เพื่อนหยุดมันดีนะกัน
นี่ไม่เราเราปลุกเขาปั๊มเพลงครับ
หักหน้า
คือมันใส่ได้เลยไหมหลอดหรือจะไง
เขามาใส่บินดิจะปั๊มเพนทำเหี้ยอะไร
มันมันใส่ได้เลยหรือว่าต้องปลุกขึ้นมา
ปลุกดีกว่าได้ปลุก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 ได้ทำเป็นพิธี
เป็นวิธี
อยากบอกว่ามันสู้เว้ยอันเนี้ยคอยดู
ล็อกแขนด้วย
ว่ามันสู้แน่มันมีเพลง
น่ากลัวจะโดนแทงเลย
นี่ ไงให้ให้ตำรวจยิงนี่ไงเรามี taser ไม่เป็นไร
คุณทึบ
เจี๊ย
เนี่ยล็อกอยู่
ขออนุญาตใส่บินครับแสนหนึ่งเอ้ยล้านหนึ่งใช่ไหม
เธอลงเบิกเลยนะ
ล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่งครับ
โอเคครับขอ
เป็นล้านเลยอ่ะพี่
โอ้ยเฮียหลุดเลยสัตว์ยังแพ้หลุดเลยเฮีย
เอ้ยใจเย็นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเขาผม
เอาเลยครับเอาเลยครับ
เป็นล้านเลยเหรอพี่
ครับตำรวจทำงานเนี่ย
เหี้ยแม่เทนกำลังมาสินะไอสัตว์ฝ่ายชิตันอะ
โคตรเสียใจเลย
สวัสดีครับ
เออเกนจิ
มาจ่ายค่าเสื้อครับ
คนนี้โดนใส่บินหนึ่งล้านนะ
นี่เหรอ
ไม่ใช่ไอ้สัตว์
เหรอตูน
ใช่ครับ
เองเองนี้
ตูน
เออถ่ายบัตรถ่ายอะไรด้วยนะ
เรียบร้อยครับ
ถ่ายบัตรยัง
ไอคนชื่อหวัง
ถ่ายบินแล้วค่ะ
อันนี้ก็ใส่บินไปยัง
ใส่แล้วค่ะใส่แล้ว
ใส่ไปแล้ว โอเค
อะไร
เสร็จแล้วเนาะคุณตำรวจเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ดีเลยนะ
เรียบร้อยครับ
ผมถามว่ามีแก๊งไหมเขาบอกว่ามึงไม่ต้องเสือกจะเอาอะไรก็เอา
มันให้ดูไม่ได้
ไอ้อย่าเพิ่งปล่อยเขาไปนะไอ้อย่าเพิ่งปล่อย
กระเป๋าไม่ได้ครับ
เขาเขาเป็นคนของเสียไม่ได้หรือเปล่า
คนลงมือก่อน
หวังปี้เหรอครับ
ถ้าเขา
ไม่ใช่แต่รู้จักกับพวกตอสใช่ไหม
ไม่หรอกไอโจไอโจมันได้อยู่แล้วกระชามาอัดตุ้มตุ้มร้านเดียวนิดเดียว
อ่ะฮะ
เรียบร้อยครับ
อันนี้ไปได้ยังครับ เอาเพลงไปด้วยครับพี่เบนเดี๋ยวก่อน
บอกไปที่ไหน
บอ
ไอ้ดึ๊บ
หนึ่งสี่หก
ครับพิมพ์ว่าสภานะครับ
ปรับ เอ ดี
รู้ป่ะ
ปรับเอด้วยนะอีกหมื่นอีกสองหมื่น
พี่มันมีที่มีเรื่องกับเราด้วยนี่มันมีเรื่องกับคนในสภาด้วย
อ้าวแล้วอยู่ดีพี่เห็ดไปเป็นสภาแล้วเหรอวะ
มาครับมาตรงนี้นะครับ
เออใครใครใครมาจากค่าเสื้อยืนรองหน้าเลยครับ
ได้ได้
เมื่อกี้ยังยืนได้อยู่เลยกลายเป็นสภาไปแล้ว
ไปมันมีเพลงกี่ขวดนะ
แปดขวด
แปดขวดเลยเหรอ
ศพไม่มีนะครับหมอ
ทำทรงบอกคลิปให้
ดื้อเขา
มัน
เขาเขาเขามีบินหรือยังครับเช็คเช็คเช็คในตัวให้หน่อยได้ไหม
ได้ได้ได้
ห้าห้าเก้า
ขออนุญาตเช็คบิลครับ
ไอ้ดื้อเอายึดเพนมาด้วย
อ๋อไม่ไม่มีอะไรครับ
เพจยึดไปแล้ว
ครบครับพี่
ครับขอบคุณครับ
มีเรื่องนิดหน่อยครับ
เดี๋ยวรบกวนหวังชำระค่า เอ ดีด้วยครับสองอันสองหมื่นครับ
อาหน้าหวานจังเลย
แน่นอน
ต้องใส่หน้ากากแล้ว
ไปรอบดิ
นี่แหละนี่คือแนว
มันทำร้ายคนในสภานี่โดนอีกปะ
เออได้ยินแล้ว
ตู้กดตังค์อยู่นู้นครับไปกดตังค์
ได้ได้อย่างโหดเลย
มีเงิน
ว่าได้มีใครจีบอยู่
เอ่อพี่เต๋าพี่เต๋าพี่เต๋า
ผมเต๋ารบกวน
ใส่ใส่บินเพิ่มให้สองหมื่นครับ
สองหมื่นครับ
สองหมื่นนะครับ
เป็นไปแล้ว
รับไลท์รับไลท์
เขามีแก๊งมานี่
โอเค
แล้วมัน
ใส่ให้แล้วใส่ให้แล้วพี่
มีแก๊งเปล่า
ไม่มีมาตอนเย็นเนี่ยพี่
ไม่อยู่กับต๊อดอะแต่ถามเสียไม่ได้แล้วบอกต๊อด
เสร็จยังครับถ้าเสร็จแล้วผมไปได้ยังครับ
ไม่มีแก๊งหรือเปล่าตอบคำถามก่อน
ไม่นี่ผมไปได้ยังไงในเมื่อผม
ไม่ไม่มีแก๊งหรือเปล่า
มีแก๊งไหม
ไม่มีครับ
อ่าไม่มีตามนั้นนะครับ NTR เขาไม่มีแก๊งนะ
ครับผม
อ๋อพี่เห็ดที่มึงไปไล่ต่อยเขาที่ใช่ไหมนี่
กูไล่แทงกูไม่ไล่ต่อย
แล้วเขาเขาเขาแทงพี่ก่อนปะ
ไม่ได้ไล่แทงกู
แล้วเรื่องมันเกิดยังไงอ่ะ NTR อันนี้
กูส้นตีนครับกูส้นตีนอย่างนี้นะครับ
ปัญญาอ่อนครับไอ้เหี้ยมึงก็พูดบาง
เฮ้ยไม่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 
เย็นครับนี่อยู่ต่อหน้าเจ้าหน้าที่
พูดอะไรในสภานี่
เออ
เมส
เมสอง
นอนอยู่
แอปพลิเคชันสอง
ให้แม่งนอนอยู่เนี่ยเหี้ยปากเหี้ยเลยในสภาแม่ง
ร้อนจัดเลย
นอนซะที่สภาไม่ต้องมา NTR
จัดการเลย
ติดใจอะไรเขาหรือเปล่าหรือยังไง
จัดการเลยครับ
สภาขอบคุณครับ
ผมไม่เสียเวลาคนเลื้อนๆไปนะครับ
เสียเวลาครับเสียเวลาครับ
นอนซะ
เฮียร้อนจัด
ครับสภา
ว่าครับไอ้
ช็อตเด็ดเจ็ดสี่เลยอ่ะช็อตสองหนึ่งเกือบตาย
มันโดนคาตีนสภาปะ
โดน
ไม่ผมว่ามันต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับไอ้ตอตติเว้ยอย่างที่สภา
ไม่ไม่ไม่
มันพาไอ้ตอตติ
ก็เดี๋ยวเรียกเขามาคุยนี่
เนี่ยกูเรียกมาแล้ว
ตอนเอ็กไปตู้อะตอนรับตอนไปเทรดคอปเปอร์ก็เห็นมันยืนคุยกันเป็นก็เห็นเมื่อคืน
มามากับตอติถูกไหมแล้วก็ไอ้รอบที่มีเรื่องกับเสียไม่ได้มันมากับบางบอลขับรถสามพันห้ามากูจำได้
อ๋อใช่ที่มาคุยกับเจนแล้วเจนด่าว่าแบบเอ้ยตลกมากเหรอที่รถคันของสีเขียวว่าที่มาไก่บางบอลรอบสอง
สามพันห้าสีเขียวที่มันมากับไอ้บางบอล
อ่ากูจำมาละกูจำมาละไอ้เหี้ยเนี่ยกูจำมาละที่ปากกูส้นตีนที่เจนว่าที่เจนว่าอะไรวะเขามึงตลกมากก่อนหรือสักอย่าง
จำได้มันมากับบางบอลแล้วที่แบบว่าไอ้บางบอลบอกแทงผมเลยครับแทงผมเลยแล้วก็ขับไปนั่นน่ะ
เอาแม่งออก
จำเสียงมันได้
มึงตีตีแล้วยัดของแม่งเรื่อยๆ
กูจำได้ละกูจำได้ละกูจำได้ละ
แม่งแค่ล้านเดียวเนี่ยสภาพมันจะใช้ชีวิตยังไงวะ
กูจำได้ละ
แล้ว
กินข้าวก็ไม่ได้
มันมีอะไรมันมีอาวุธอะไร
มีปากฉลาม
ปากฉลาม
นี่คือคือฟังไม่ฟังกูฟังกูเขียวเขียวเดินมาหากูบอกเราขอตั้งหน่อยนะครับมีดาวครับเสียงกูส้นตีนบอกอ๋อกูฟังเสียงกูรู้ไงไม่มีมีแต่ของแหลมกูควัก
มันจะเลื้อนทำ
มันมันก็ถามกูว่าอะไรหรอของแหลมกูควักมีดมามันก็ควักปากฉลามมาอย่างเงี้ยสู้นะแล้วก็ด่าว่าอะไรวะอยู่พวกมึงอยู่แต่ในรูหรืออยู่แต่ในคอกเอออยู่แต่ในคอกเหรอ
เนี่ยมีพักช็อปปะ
ชอบดีว่ะพวกเคียนเนี่ยเอดีว่ะดีว่ะ
กูบอกกูว่ารุ่นโตกูไม่ได้อะไรหรอกแต่กูว่ารุ่นโตที่นี่
จุกนุ่นโต
เออ
โตจ้า
แล้วก็ปัดเกาะใส่กูแล้วก็ปั๊มเพนแทงกับกูในฐานบิลลี่ปั๊มเพนสู้อยู่เลย เอ็มเดี๋ยวคุยธุระก่อนเอ็มค่อยคุยกัน
เอ้า คุณลูกมาหาเหรอ
เออเดี๋ยวค่อยคุยกันขอป้าคุยธุระก่อน
อ๋อนึกว่าจะให้พามาสวัสดีแม่อะไรเงี้ย
ว้า
ได้ลองของเหรอ
ไอ้ดอยแปลรถยังอ่ะมีใครมีเบอร์ดอย
เรื่องท่าทีเนี่ยเนาะ
ไอ้บิลลี่พาไปเอารถด้วยเด็ ไอ้เหี้ยกูจะขุดแร่ฟ้าแร่แดงซะหน่อยไม่ได้ขุดเลย
ฮัลโหลครับพี่ไอ้ตอนมันเหมือนมันอยู่แต่ว่ามันตัดสายแต่มันไม่รับเลยอะพี่มัน
เสียง
เหรอ
ว่าผมไปกับสายฟ้าก่อนได้ไหมครับพี่
อ่าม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 าแดงแดง
โอเค ได้ได้ได้ครับไป
ไม่ตั้งแต่
บาร์แก๊งหกเรามีกี่คนเอ๊ะตอนนี้อยู่กี่คนมีมีขาดเลนถูกไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไปด่าไม่ต้องไปด่า
มีห้าคนแล้วนี่
ห้า
ขาดแค่ตู้คนเดียว
ขาดตู้
ขาดตู้ไม่เป็นไรคุยแค่ของเราพอ มันเป็นแมปอะไรนะตัน
ผมเจอแล้วผมเจอแล้ว
แต่สภาเขายังพูดอย่างนั้นเลยก็ไม่แปลกหรอกครับกับที่กับคนอื่นเขาจะพูดจาไม่ดีด้วยเรื่องปกติ
เราต้องเปิดคลิปที่ซ้อมเมื่อวานด้วยใช่ปะ
งั้นเราก็เรียกไม่งั้นเราก็เรียกรวมเลย
เราเลยไปคุยเลยปะล่ะ
เออคุยเลยเรียกคุยเลย
ไอ้บาร์มีเบอร์ตอตติปะ
ไม่มี ทวิตขออะไรก็ได้ทั้งนั้น
ไม่เมื่อกี้ไอ้ก๊อฟบอกว่าโทรไปแล้วมันตัดสายอ่ะ
ไม่เจอดิภาคตะวันออกเลยเรียกคนอื่นมารวม
เนี่ยแล้วคนดูเข้าใจได้ยังครับว่าทำไมพวกผมถึงจะตีจะตีเสียไม่ได้เนี่ยที่คนดูมาแบบพี่เขาเพิ่งมานะพี่เขานู่นนี่นั่นนะพี่สงสารเขานะพี่นู่นนี่นั่นทีนี้พวกมึงเข้าใจได้ยังครับ ที่เวลาพวกมึงจะมาโถมกูหรือโถมน้องๆกูเนี่ยมึงมึงเข้าใจได้ยังครับว่าทำไมเนี่ย
ไอ้โกไป
พูดหยาบๆเลยพวกมึงเข้าใจยัง มึงเข้าใจยัง กูเคยไป เดินแขว่งส้นตีนหาพวกมันเนี่ยกูก็ยืนกูยืนอยู่แลนของกูดีๆเนี่ยอะ
เนี่ยไอ้นี่มาด้วยดิสองคนน่ะ
กูยืนอยู่แลนกูดีๆเนี่ย
กูเข้ามาแล้ว
คือกูคือกูหาเรื่องใช่ไหมหรือว่าไง คือกูหาเรื่องใช่ไหมหรือว่าไง มึงช่วยตอบให้กูชื่นใจดิ
เอ้ยเสียงสตรีมแป๊บ
ไม่ก่อนที่มึงจะพิมพ์อะไรช่องกูมึงดูด้วยนะจริงๆดูก่อนไม่ใช่แบบ บนมาด่ากูอย่างเดียวเข้าใจปะดูด้วย มันผิด
รอครับพี่เดี๋ยวรอสายฟ้าแป๊บนึงครับ
เออ
ตอตติไม่อยู่หรอ
เอ่อตอตติ มันมันเหมือนมันอยู่นะแต่ว่าโทรไปมันมันไม่รับอะครับ
อะไรนี่คลิปอะไรวะ ทีนี้พวกมึงเข้าใจหรือยังครับ เออเวลาเวลาใครมา จริงกูคุยกูคุยกูง่าย
มามามาแล้วครับพี่
สวัสดีครับ
คนเมื่อกี้ชื่ออะไรอ่ะ
เอ่อเมื่อกี้เหรอครับ
ทำไมกูส้นตีนอ่ะรู้หรือเปล่า
คนไหนพี่
อะไรชื่ออะไรหวังปี้อะไรนะคือใครรู้จักปะ
เอ่อน้องผม
เขาบอกอยู่เสียไม่ได้นี่
เอ่อน้องน้องผมครับ
จบนะ
เป็นประชาชนครับพี่ไม่ไม่ไม่ได้อยู่ในรายชื่อครับ
แล้วอยู่สำรองป่ะหรือไม่อยู่
ไม่ได้อยู่
ไม่อยู่ครับไม่อยู่
ไม่ได้อยู่ทั้งหลักทั้งสำรองเลยครับ
แล้วมากวนส้นตีนนี่คือยังไงเนี่ย คือไม่ตลกนะนี่แบบพูดตรงๆเลยกันตรงๆ
ครับพี่
เพราะพี่ไม่ใช่เพื่อนเล่นใครด้วย
ครับอันนั้นผมรู้ครับพี่
เพราะนี่ก็ไม่เคยยุ่งนะก็เสียไม่ได้ก็รู้ๆกันอยู่แล้ว
ครับอันนั้นผมทราบครับพี่
เออก็ไม่เข้าใจว่าน้องเราต้องการอะไรหรือเปล่าหรือว่าไง
มัน มันไปทำอะไรไว้ครับพี่ผมยังไม่รู้เรื่องเลยครับ
มาด่าพวกกูเป็นคอกอะมันมันใช่ไหม มาหาที่แลนด์เนี่ยมาขอตังค์ควักปากฉลามใส่ปัดเกาะทำเพนสู้เนี่ย
บอกก่อนเลยสภาไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่
แล้วก็บอกพวกพวกพี่เป็นคอกนี่คือมันมันใช่ใช่ไหมหรือว่าไง
ไม่ใช่ครับพี่
มันดูตลกมากไปหรือว่าไง ก็พี่ไม่เคยไปหาเรื่องใครนะ
ไอหวังไอหวังอยู่ไหนอะ
คงคงไม่คุยหรอกคงไม่คุยคนอย่างนี้ละเอาจริง
หวังนอนอยู่ในโน่ไม่ใช่หรอ
มันตายอยู่ในสภาครับเมื่อกี้
นอนตาย
ผมไปดูอะ
คุยคนแบบนั้นมันเสียเวลาเสียเวลาจริง มันเหมือนเอาเวลาไปทิ้งอ่ะ คุยคนแบบนั้นอ่ะ
ก็เห็นน้องบอกว่ามาด้วยกันเนี่ยก็นึกว่าแบบอยู่สำรองหรือเปล่าหรือยังไงหรืออะไรยังไง
อ๋อ
ไม่ได้อยู่ครับ
ไม่ครับน้องน้องมันมันมาก่อนพวกผมตั้งนานแล้วครับ
เออ
แต่ผมผมขอโทษด้วยครับพี่ผมขอโทษแทนน้องมันด้วย
แค่ติดใจที่คำพูดนี่แหละว่ามาด่าพวกกูเป็นคอกเนี่ยมันไม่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 ควรหรือเปล่า รู้จักกันไม่รู้จักกัน ก็ควรดูน้องให้ดีนะจริงๆ
ฮัลโหลครับ
ครับ อันนี้ผมผิดเองครับพี่ผมขอโทษด้วย
แล้วมันต้องการอะไรอ่ะถามให้ได้ปะ
ได้ครับพี่เดี๋ยวผมถามให้ คือน้องมันมาเดินเล่นครับพี่ผมไม่รู้ว่าน้องมันจะมาเดินไอมา มามามาแลนแดงพี่
ไม่เดินเล่นมันเดินมาหาเรื่องเลยอ่ะ
จริง มันจริงๆมันอยู่อีกประเทศพี่
เออ
เอ่อมันหลักอีกประเทศหนึ่งครับผมไม่รู้ไงว่ามันอยู่ดีมันจะมามามายุ่งกับพี่ผมขอโทษด้วยครับ
ลองถามมาหน่อยอยากรู้ว่ามันต้องการอะไรอ่ะ
เดี๋ยวผมโทรไป
อยู่ในสภาครับพี่เมื่อกี้ลุงโทรมา
เออถ้ามีมีสติแล้วฝากถามแล้วมาบอกหน่อยดิแต่ไม่ต้องมันมานะ
ได้ครับพี่
ฮัลโหลครับ
ลองโทรกัน
เอออันนี้อันนี้ เอส เอ็ม ดี ใช่ไหมหวังเราเป็นเพื่อนเราใช่เปล่า
อ่าเป็นเป็นเพื่อนครับเออเป็นน้องครับเป็นน้องผมครับเป็นน้องผม
นี้จากจากสภาก็ได้ครับว่าฝากฝากเตือนเรื่องคำพูดหน่อยครับเพราะว่า อันนี้เพราะว่าคือเอาตรง
สภายังไม่ไหวเลยอ่ะ
แต่แบบ
สภายังไม่ไหวเลยคนดูคิดดูดิ
คำตอบมาแบบกวนๆนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ให้เกียรติตรงนั้นเลยถ้าพูดตรงๆนะ
ได้ครับเดี๋ยวผม
ใช่ใช่ใช่ครับอันนี้ผมฝากหน่อยละกัน
ได้ครับได้ได้ได้ผมบอก
Microphone activated.
ขอโทษด้วยครับสภาขอโทษด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรครับ ต่อ เฮ้ยกูต่อเลยนายบอกด้วย กำลังกูทีมัน
เก็บรถ
พี่สายฟ้า
ครับว่าไง สวัสดีครับ
ตีแม่งแกงแต่ไรเคียให้มันสร้างเลย
ไม่มี
อาหารเราจากไหนอ่ะ
เข้าใจปะล่ะ
ต้องไปซื้อที่ร้านต้องไปซื้อที่ร้าน
เข้าใจ
ตรงเคาน์เตอร์
โอชามันมันมันนี่มาเรียกอะไร
เลข หนึ่งสี่แปดหกพี่
จะทำมาไหมเนี่ย
มาไปเลยหน้าคิวขมวดตลอดเวลา
อยากมีลูกติดบาคาร่า
รู้ได้ไง
ควักของใส่กูใช่
เมื่อวานเราไปเล่น
เหี้ย พ่อ
เห็นเมื่อไหร่ก็อยู่แต่บาคาร่า
นั่นแหละก๊อตก็ถ้ามันมีสติก็ลองถามให้หน่อยแล้วกัน
ได้ครับได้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 ครับพี่
บอกหน่อยว่ามัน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 ต้องการอะไรอ่ะ
ได้ครับเดี๋ยวผมถามให้พี่
เออ
ขอโทษด้วยนะครับพี่เดี๋ยวมีแค่นี้ใช่ไหมครับพี่
ขอโทษด้วยครับ
พี่ขอขอโทษด้วยนะครับขอโทษแทนน้องมันด้วย
แค่อยากรู้แค่นี้ว่าต้องการอะไร
ได้ครับเดี๋ยวผมถามให้ครับพี่
ก็อย่าไปทำสันดานให้คนอื่นบอกน้องด้วย
ครับได้ครับพี่
เออเจอกัน thank you
ขอโทษด้วยครับพี่ขอโทษด้วยครับ
ขอโทษด้วยครับขอโทษขอโทษทุกคนเลยครับขอโทษด้วย
พี่บอลนัดรวมสภาพี่
ลองเบิกรถอ่ะนะ
มึงก็ขยับรถเตะโง่กูขึ้นไม่ได้
อืมพี่เอกฝากบอกได้ป่าวว่าถ้าคนหรือน้องมาทำแบบนี้อีกกูเอาแม่งแตกจริงแน่สัตว์อยู่เฉยเออ ตู้ ประมาณตู้ก็รู้ว่าพี่ทำส้นตีนเลยมั้งนอกจากพี่ยืนแลนจบแคปซูลนู่นนี่นั่นมียาก็ไปขายยากูไม่เคยไปหาเรื่องส้นตีนใครที่ไหนเลยไอ้เหี้ย